เอ๊ะ นี่ตามีเรื่องจะอวด เห็นไหม เห็นอะไรไหม <laughs> มา ไปค่ะทุกคน ป้อนหนมแมวกัน นี่ เก้าค่ะ เก้ายอมให้จับแล้วนะ เก้ามาหาที่หน้าบ้านเลยนะ ดูไข่ใหญ่มาก เดี๋ยวตาต้องเอาไปทำหมันนะ ถ้าเกิดจะอยู่อย่างนี้นะ ดูหางเขาค่ะ หางเขาเป็นเลขเก้าจริงๆนะทุกคน อืม อ่ะ กินหนม กินหนม เก้ากินหนม อ่ะ ไป กินหนมลูก รวยอ่ะลูก ทำน้องทำไม อันแน่ <laughs> น้องเล่นด้วย น้องเล่นด้วย รวยกลัวน้องนะคะ ดูขนพองเลย รวยกลัวน้องนะคะ <laughs> ให้เขาดูกันก่อนนะคะ นั่นแน่ ซ่อนแอบ อืม นี่แน่ ตีหน้าเลย <laughs> อ่า อันแน่ อันแน่ อย่าก้าวอย่าตีพี่ อ่า <laughs> เขาเล่นกันละ เริ่มเล่นแล้วค่ะ เริ่มเล่นละ ทีแรกยังงงๆเนาะ อ่าแน่ ซ่อนแอบ ซ่อนแอบ อ่ะ ว้าว ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว โอ้ย ดีจุงเว้ย อืม ดีไหม อ่ะ พี่รวยมาดมตูด ให้ยอมพี่รวยดมตูดหน่อยนะ อืม โอ้ย กินเก่งด้วย เมื่อกี้เขากินไก่กระตับไปแล้วนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ เนี่ย กลายเป็นว่ายอมให้ตาจับนะคะ จริงๆตาจับเขามาตั้งแต่หลายครั้งนะคะ แต่ว่าเขาไม่ยอมให้จับง่ายๆ แบบ เขาอยู่บน อ่า กำแพงด้วยละมั้ง นี่เขาก็เลยตื่นตื่นเนาะ แปลกๆที่ รวยอย่าเลียไข่น้อง อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวตาว่าจะพาไปทำวัคซีนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะดิ้นหรือเปล่า อ่ะ หนู อ่ะลูก หนูหนีทำไมอะครับ เนี่ย พี่ก็ต้องหันกล้องให้หนูอะ อืม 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 ไหนเขากินอาหารเม็ดด้วย อืม นี่ครับ อืม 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 กินเก่งมากเลยค่ะ หมดแล้ว อืม อือหือ รวยมีความสุขมากเลยค่ะ รวยเล่นกับน้องนะ แต่เดี๋ยวตาจะจับเขาอาบน้ำก่อนนะ เพราะว่า เพราะว่าเขา ตัวเปื้อนนะ ใช่
หลายๆแล้ว
เขาให้จับปะ
จับเฉย
เนี่ยเพิ่งจะจับได้ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำวัคซีน แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจนะว่ามันจะอยู่กับรวยได้หรือเปล่าเนี่ยแต่มันก็เล่นกันนะ
เขาก็เห็นเขาเล่นกัน
ใช่
เออวันนั้นเห็นเข้านะไอ้ตัวลายอ่ะเขาก็อยากเข้าไอ้ตัวขาวก็เอามือมาเข้า
ใช่ใช่เพราะว่าตัวขาวอ่ะเมื่อก่อนนี้เขาก็มีพี่น้องแบบนี้แหละค่ะ แล้วพี่น้องเขาก็ไม่มาอีกเลย
เออ
เขาก็เลยแบบโหยหาไง
ตาย
แม่เขามีลูกกี่คอกก็อย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็มาเรียกมาเล่นอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็คอยจะเรียก
อันนี้ก็คอกเดียวกันแหละเนาะไม่ใช่
คะ
คอกเดียวกันแหละ
ไม่ใช่ค่ะ
อีกรุ่น
เป็นเป็นแม่เดียวกัน
แม่เดียวกัน
ใช่
แต่ว่าอีก
แต่คนละรุ่น
หรอ
ห่างกันสองรุ่น ค่ะ นี่แหละไอ้ตัวนี้มันก็คอยจะเรียกพี่เรียกน้องมันไง เราก็สงสารเนาะแต่ว่า
เออได้เป็นเพื่อน เขาเก่งนะตัวเนี้ยเออวันนั้นเห็นเขาเขาไปเรียกกันเขาเอามือไปทำเนี้ยกันเออน่ารักนะ
<laughs> ก็เนี่ยแหละเพิ่งจะยอมให้จับเนี่ยก็เลยเอาขึ้นมาให้เขาชิน
เออ ว่าจะจับเรียกเขาเขาวิ่งนู่นตลอดเลย
กลัวขี้กลัวเนี่ยเพิ่งจะยอมให้จับ นะหางมันสวยนะเป็นเลขเก้านะตั้งชื่อว่าเก้า
อ๋อ
เรียกเรียกเก้าเรียกเก้ามากินข้าวมา
อ๋อเออ
ให้กินไก่กระตับค่ะไม่ได้ให้กินข้าวหรอกแล้วก็มีอาหารเม็ดมีขนมเนี่ย ให้
ไอ้ตัวขาวอะได้กี่ปีอะสองปี
ถ้า ตัวขาวนี่เข้าปีที่สอง ค่ะห่างกันสองคอก
เออโตเร็วด้วย
แม่เดียวกันแต่แม่เขาไม่อยู่แล้วไปอยู่ที่ศูนย์เพราะแม่เขาดุเปียวแม่เขาไม่ให้จับ
จับจับได้เหรอ
แม่เขาไม่ให้จับ
อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ไปอยู่ที่ศูนย์แล้วเพราะว่าจ้างเขามาจับไป
แล้ว
ค่ะ
ก็ก็ท่านเขาถามหาไงว่าน้ำตาลอยู่ไหม
อ๋อน้ำตาลไปอยู่ที่ศูนย์แล้วเขาจะมีศูนย์เลี้ยงแมวอะค่ะเลี้ยงแมวจรน่ะ แล้วมันมีคนที่ให้อาหารนะคนนั้นก็พอจะจับได้ก็เลย ให้เขาไปอยู่ทางนู้นเพราะอยู่ทางนี้ไม่ยอมให้จับ
แล้วแล้วแล้วคลอดลูกบ่อยด้วยไง
ก็มีจับได้แค่ตัวลูกๆอ๋อ
คลอดลูกเยอะ
แสดงว่าเขาคอยให้อาหารมัน
เขาให้ไงแต่ว่าท่านเขาย้ายไปแล้วเขาโทรมาถามหาว่าน้ำตาลอยู่ไหม
อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องห่วงค่ะเขาอยู่ที่ศูนย์สบายมีมีคนเลี้ยงมีอาหารมีอะไรเงี้ย
ตอนนั้นแหละ
แล้วคน
เออดีเพราะว่าจะได้เอาไปทำทำใหม่ได้
ใช่ใช่ก็เนี่ยแหละอยากให้ทำหมันเพราะเนี่ย
เพราะว่ามันคลอดลูกบ่อยสงสาร
อืม นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปทำหมันกันเนี่ยไข่เบอเริ่มเลยเนี่ย <laughs> ไอ้ตัวเนี้ย
อุ้ยได้ไม่ได้ปี ได้กี่เดือนทำได้
ก็หมอบอกว่าถ้าเกิดมันฮีทน่ะมันเหมือนว่ามีอาการฉี่แบบฉี่เรี่ยราดเงี้ยก็เอาไปเหงาอะไรเงี้ยก็ไปทำหมันได้เลยอย่างไอ้รวยเนี่ยพอเริ่มเหงาก็หนูก็เอาไปทำแล้ว
เออนั่นจ้ะตัวผู้เหมือนกันนะ
เนี่ย ใช่ค่ะ
เออดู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 
เนี่ยมันเล่นกัน
เขารู้ว่าเขาพี่น้องกัน
รู้มันเรียกกันมันเรียกหากันตลอดอ่ะ
เพราะว่าไอ้ตอนน้ำตาลก้อนคอกนั้นอะก้อนก้อนก้อนรวยมั้งก้อนรวยคอกนั้นอะตายหมดเลยอะคลอดตัวเนี้ย
เหรอ
ตายตายหมดเลย คลอดแล้วแม่ก็หายไปไหนไม่รู้อะไรยังไงคลอดตัวเนี้ยพี่ก็เลยเอานมมาให้กินวางตรงนั้นอะตรงที่ใต้รถเข้าไปอะ
เหรอ
เออเพราะว่าพี่มาเจอเขาคลอดพอดี เนี่ยเขาเอารถไป
หนูอย่าตีกันลูกเอ้าเอ้าเอ้ามันยังไง
เล่นเล่นกันเล่นกันเออน่ารักมีเพื่อนแล้วนะ เออดีแล้วเลี้ยงเขาไว้ร่ำรวย
รวยมัน
พี่ก็ ที่บ้านพี่ก็มีแมวมาอยู่ตัวหนึ่งเขาพี่ก็เลี้ยงไว้จะตายอยู่
ก็ดูสิเนี่ยพอหนูเลี้ยงรวยหนูต้องกั้นในนี่หมดเลย เพราะว่าเอาออกข้างนอกไม่ได้เพราะว่าแถวเนี้ยเขาไม่ชอบแมว
ได้
หมดเลยหมดไม่รู้กี่หมื่นเลยเนี่ยไอ้รวยตัวเดียวเนี่ยประตูก็ต้องเปลี่ยนใหม่ใส่ประตูแมวให้
เอาไว้รอบรู
เนี่ยดูสิหมดไม่รู้กี่หมื่น
เออ สงสารนะเนอะ เนี่ยสงสาร
มันมีเพื่อนก็ดี
อ่าเราร่ำรวย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเขาเล่นกัน
เออดีแล้วแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันยังมีอีกตัวหนึ่งอะสี สีเลอะๆหน่อยอะหลายๆสีอะพี่ดู